รัฐร่วมมือ ประชาร่วมใจ ในสร้างไทยไปด้วยกัน
บนพื้นที่ 3 ไร่เศษของนางภัทราพรมูลสำรวจ ผู้เคยประสบปัญหาไม่ได้รับความเป็นธรรม จากการจำนองขายฝากที่ดินกับเจ้าหนี้นอกระบบ โดนไล่ที่ต้องไปขออาศัยอยู่กับน้องชาย ปัจจุบันได้คืนกลับสู่เจ้าของเดิมแล้ว นางภัทราพรเล่าว่า ราวปี 2556 ครอบครัวเดือดร้อน รายรับไม่เพียงพอกับรายจ่าย จึงนำที่ดินพร้อมบ้านไปจำนองขายฝากให้กับคนที่รู้จัก ในราคา 200,000 บาท แต่ได้รับเงินมาเพียง 140,000 บาท
ลำบากมากค่ะ เพราะว่าลูกเรียนพร้อมกัน3คน ปวส.ปีสุดท้าย แล้วทีนี้ค่าเทอมก็คนละหนักๆ ถ้าไม่เสียเขาก็จะไม่จบ เราก็อยากให้ลูกเราจบ มีงานทำ เพราะว่าถ้ายืดเยื้อไปอายุลูกก็จะมากขึ้นไปใช่ไหมคะ เพราะว่าพ่อหาเงินคนเดียวเขาก็ลำบาก เราก็ต้องดิ้นรนเพื่อให้ลูกเราออกมาทำงาน แต่ตอนนี้เขาทำงานหมดแล้ว
3 ปีให้หลังโดนฟ้องร้องจนติดคุกในข้อหาบุกรุกที่ดิน เจ้าหนี้แจ้งว่าให้นำเงินมาไถ่ถอนเป็นจำนวน 1,500,000 บาท แต่ตนเองไม่มี จนกระทั่งเห็นข่าวนายกรัฐมนตรีเข้าช่วยเหลือชาวจังหวัดกาฬสินธุ์รายหนึ่ง ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมเหมือนกับตนเอง และทราบว่านายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดหนองคาย จึงร้องขอความช่วยเหลือจากศูนย์ดำรงธรรมส่วนหน้า ซึ่งได้รับความช่วยเหลือจากภาครัฐและอีกหลายภาคส่วน จนเข้าสู่ขั้นตอนการเจรจาประนอมหนี้ สามารถไถ่ถอนบ้านและที่ดินมาได้ด้วยเงิน 500,000 บาท
อยากขอบคุณท่านอัยการณรงค์ แล้วก็อัยการณรงค์ศรีละสัน แล้วก็ท่านเลอศักดิ์ดุกสุขแก้วอะค่ะ ถ้าไม่ได้ท่านกับทีมงานของท่านน่ะ ดิฉันกับยายกับแม่กับลูกอะแย่แน่ๆเลย เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ว่างี้
ชีวิตตอนนี้เป็นยังไงนะคะตอนนี้
ตอนนี้ลูกนอนหลับ <laughs> มีความสุข <laughs> มีความสุขมากๆเลย
ทุกวันนี้ภัทราพรกลับมามีชีวิตที่ดีขึ้น มีบ้าน มีที่ดินทำกิน ครอบครัวมีความสุข และใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แม้ไม่ได้ร่ำรวย แต่ก็กินอิ่มนอนหลับ ความสุขกลับมาอีกครั้งหลังจากได้รับความช่วยเหลือ เอกพงษ์พุทธาถ่ายภาพ นันพัฒน์แสนตุ้ม ทีมข่าว NBT North East รายงานจากจังหวัดขอนแก่น